สวัสดีค่ะทุกคนพบกับหวานหวานสไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้มาทานอาหารเช้านอกบ้านกันจ้า วันนี้อากาศดีมากๆค่ะทุกคน 24 องศาจ้า แล้วทานเสร็จแล้วเราก็ไปข้างนอกกันค่ะ มาเจอไร่ข้าวโพดค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ก็เข้ามาถ่ายรูปสักหน่อยค่ะ ไร่ข้าวโพดใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน บรรยากาศสวยงามมากๆเลยจ้า ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ก็เป็นเมืองที่พวกเราอยู่นะคะ ไม่ไกลค่ะ นั่งรถมาประมาณ 30 นาทีจ้า นี่แหละค่ะคือความสุขของคนไกลบ้านเนาะจ้า ก็มาถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนๆได้รับชมจ้า เพราะว่าถ้าเข้าไปในเมืองก็ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยได้นะคะทุกคนต้องแอบๆถ่ายเอาจ้า ฮัลโหล ตัวใหญ่จังเลย ผ่านมาเจอดอกทานตะวันค่ะทุกคน ลงไปถ่ายรูปสักหน่อยจ้า ไปเดินเล่นหาอะไรทานกันค่ะทุกคน ที่นี่ก็จะมีแบรนด์หลายๆอย่างเลยค่ะ เราก็มาทานร้านอาหารที่นี่นะคะ ก็เป็นร้านชื่อร้านว่าร้านสิงโตค่ะทุกคน ไปเข้าไปนั่งทานกันเลยค่ะ อันนี้ก็ของคุณสามีนะคะ เขาชอบทาน Currywurst ค่ะทุกคน ของหวานก็จะเป็นชนิตเซลค่ะทุกคน น่าทานมากๆเลยค่ะ อร่อยด้วยค่ะ ทานด้วยกันเด้อจ้าทุกคน นี่ก็จะเป็นโรงแรมติดกับทะเลสาบค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า